พลอยมาทำไม พี่บอกพลอยไปแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามาหาพี่ที่บริษัทอีกอะ
ก็พี่เป็นโรคกระเพาะพลอยไม่อยากให้พี่สั่งอาหารข้างนอกกินพลอยก็เลยห่อเกี๊ยวมาให้อ่ะเนี่ยกำลังร้อนๆเลยนะพี่กินหน่อยนะ
แต่พี่ไม่อยากกินอะพลอย
พี่ลองท้องหน่อยนะเดี๋ยวก็ปวดท้องอีกหรอก
ก็พี่บอกว่าพี่ไม่กินไง นี่พลอยเห็นพี่เป็นตัวอะไรวะ พี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะ แล้วพี่ก็ไม่ได้ต้องการให้พลอยมาดูแลพี่แบบนี้ด้วย พลอยฟังพี่นะ ต่อจากนี้ไป พลอยไม่ต้องมาหาพี่ที่บริษัทอีก แล้วถ้าพลอยว่างมากก็ออกไปหางานทำ จะได้แบ่งเบาภาระ
คือพลอย
พลอยใส่หัวไม่ได้แล้ว ท่านประธานเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
นั่งก่อนสิ คุณทำตำแหน่งพนักงานบัญชีใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณคิดว่าคุณทำงานบัญชีได้ดีไหม
ผมคิดว่า ผมก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับ
งั้นถ้าผมจะบอกคุณว่า ภรรยาของคุณมีค่ามากกว่าสองล้าน คุณจะเชื่อผมไหม
เอ่อ ท่านประธานพูดถึงเรื่องอะไรล่ะครับ
งั้น คุณลองคิดบัญชีตามที่ผมบอกนะ จ้างแม่บ้านซักผ้า ทำกับข้าว ทำความสะอาดบ้าน เดือนหนึ่งก็หนึ่งหมื่นบาท ไม่เยอะไปใช่ไหม ปีหนึ่งก็แสนกว่าบาท ถ้าคุณหาภรรยาคนหนึ่ง และเขาอยู่กับคุณสิบปี จะเป็นเงินเท่าไหร่ นี่ยังไม่รวมค่ากินค่าอยู่ และยังต้องคลอดลูกให้คุณอีกนะ ถ้าคิดเป็นเงินเดือนเดือนละหมื่นห้า ไม่ถือว่าเยอะไปใช่ไหม คุณทำบัญชีเก่ง คุณก็น่าจะรู้นี่ ว่า สี่สิบปี จะเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าหากคุณคิดแบบนี้ตั้งแต่วันแรก ที่คุณแต่งงานกับภรรยา คุณก็ต้องติดหนี้ภรรยาแล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นครับท่านประธาน ตอนเนี้ยเมียผมก็บ่นเหมือนแม่ผมมากขึ้นทุกวันน่ะ มันน่ารำคาญมากเลยนะครับ ที่สำคัญน่ะตั้งแต่เราแต่งงานกันมาเธอก็ไม่เคยแต่งหน้าทำผมใส่เสื้อผ้าสวยๆบ้างเลยอ่ะ อ้วนก็อ้วน ปล่อยเนื้อปล่อยตัว เวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน ผมก็อายคนอื่นจะแย่อยู่แล้วครับ
ที่ภรรยาคุณอ้วนแบบเนี้ย ไม่ใช่เพราะเขาคลอดลูกให้คุณหรอกเหรอ และที่เขาไม่ได้สวย ไม่ได้หุ่นดีเหมือนผู้หญิงคนอื่น ก็เพราะว่าเขาเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับลูก ให้กับคุณ และครอบครัวหมดยังไงล่ะ จะว่าไป เขาก็ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกับคุณ แต่เพียงเพราะเขาเป็นภรรยาคุณ เลยต้องคอยเป็นห่วง ดูแล เล่าใจคุณ ตอนที่คุณไม่มีหน้าที่การงาน ไม่มีเงินทอง เขาก็ไม่เคยรังเกียจคุณเลยนะ ตอนที่คุณตกอับ เขาก็คอยเป็นกำลังใจให้คุณ ตอนที่คุณไม่สบาย เขาก็คอยดูแลคุณ ตอนที่คุณแก่ เขาก็คอยอยู่เป็นเพื่อนคุณ จนคุณแก่ตาย ผู้หญิงอ่ะ ก็เปรียบเสมือนกระจก ถ้าคุณทำดีกับเขา เขาก็ทำดีกับคุณ ถ้าคุณเคารพเขา เขาก็เคารพคุณ ถ้าคุณมอบความรักให้เขา เขาก็จะรักคุณ มากกว่าที่คุณรักเขาสิ ถ้าคุณทำให้เขาต้องร้องไห้เสียใจ เขาก็จะทำให้คุณเสียใจได้เช่นกัน ถ้าคุณทำให้เขามีความสุข เขาก็จะทำให้คุณมีความสุขเหมือนกัน และถ้าเขาทนุถนอมคุณ คุณ ก็ต้องทนุถนอมเขาเช่นเดียวกัน อย่ารอ ในวันที่เขาร้องไห้ แล้วคุณเพิ่งรู้สึกผิด อย่ารอ ในวันที่เขาบอกว่าเหนื่อย แล้วคุณเพิ่งนึกได้กับสิ่งที่เขาทุ่มเท และอย่ารอ ในวันที่เขาจากไป แล้วคุณเพิ่งสำนึกได้ ว่ารักเขามากแค่ไหน ถ้าเขาตัดสินใจจากคุณไปจริงๆ คุณจะไม่มีโอกาส ให้เขากลับคืนมาอีกเลย
ผมเข้าใจแล้วครับท่านประธาน ขอบคุณครับ พลอย พลอย